สุภาพบุรุษทรชนสุดเท่สุดคูลที่ออกมาโชว์ความเท่เหมือนดูหนังมาเฟียดีๆเรื่องหนึ่งเลยอย่าง Mafia Definitive Edition ได้ออกมาให้พวกเราได้เสพความมันผสมกับความเข้มข้นกับเกมกันมาแล้ว แต่แน่นอนสื่อบันเทิงทุกชนิดมันย่อมมีจุดผิดพลาด และจุดที่ไม่สมเหตุสมผล หรืออะไรแปลกๆก็ตามที่ทำให้เราที่ค่อนข้างช่างสังเกตและก็ชอบจับผิดบ้าง ดังนั้นเราจะกุดรายการนี้ขึ้นมาทำต่อหลังจากที่ล่าสุดเราจับจุดผิด Resident Evil ทรี กับ Jill Valentine ไปแล้ว ก็ได้เวลาแพ็คกระเป๋าไปสู่อเมริกากันครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือจับจุดผิด Mafia Definitive Edition ในการจับผิดของเรานั้นจะนำเหตุการณ์องค์ประกอบต่างๆในเกมที่นำเสนอออกมา และดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ หรือทำให้งุนงงว่าทำแบบนั้นไปทำไมเพื่อความบันเทิง ย้ำนะครับเพื่อความบันเทิงอย่าดราม่ากันเนาะเนาะและคำเตือนครับวิดีโอนี้มีการสปอยเนื้อเรื่อง Mafia Definitive Edition ใครไม่อยากโดนสปอยก็ปิดไปก่อน หรือไม่ก็หามาเล่นกันครับ พวกเราทำรีวิวไว้แล้วด้วย ลองไปดูกันครับเผื่อจะอยากเล่นเกมไง
I mostly drove nights because the money was better. It
ในช่วงตอนแรกของเกมเลยนั้น ที่ทอมมี่ขับแท็กซี่และตอนที่มาเจอพอลลี่กับแซมเป็นครั้งแรก และต้องพาทั้งคู่หนีนั้น ทุกคนลองสังเกตที่ป้ายทะเบียนรถแท็กซี่ของทอมมี่นะครับ และตัดมาที่หลังจากที่ทอมมี่พาทั้งคู่หนีมาได้สำเร็จและพามาส่งที่บาร์ มึงไปเปลี่ยนรถมาตอนไหนครับกูถามจริง แล้ววันต่อมาหลังจากได้รับเงินซ่อมรถแล้ว ป้ายทะเบียนก็เปลี่ยนไปอีกแท็กซี่สำคัญในหนึ่งวันครับ ทอมมี่มึงหาเรื่องอ่ะไปสูบบุหรี่ในปั๊มน้ำมันที่มีป้าย no smoking Acting สิบเต็มสิบ
Is nineteen twenty-nine Carrozzella C Series. Best in class. It's a shame you're here.
Tommy Angelo.
Lucas Bertoni.
ทอมมี่ต้องแอบขับรถแข่งของคู่อริเพื่อเข้าไปในเมืองเพื่อให้ช่างแก้ไขเครื่องยนต์กลางดึก แล้วขับกลับออกมาจอดไว้ที่เดิมระยะทางที่เรียกว่าข้ามเมืองเลยก็ว่าได้คำถามมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับทำไมไม่เอาช่างคนนั้นเข้าไปแก้ไขรถที่สนามกลางดึกเลยล่ะในเมื่อคนเฝ้าประตูก็เป็นคนของพวกเราอยู่แล้วจะให้ทอมมี่ขับไปมาทำไมล่ะ
Know where I stand with you guys.
You got a good right hook, I'll give you that.
Acting ระดับช่องเจ็ดโชว์สาวระดับเก้าเก้าเก้า
Place. I'll take a look.
เอ๊ใน original มันปั๊มปั๊มไปแล้วนะ
No. No, no, wait. Please.
ทอมมี่รู้สึกลังเลเมื่อต้องฆ่าคนใน cutscene แต่ก่อนหน้านี้เหรอครับ อะไรครับเนี่ย ระเบิดเต็มหลังขนาดนั้นสูตรอย่างเนี้ยบไม่มีขาดไม่มีสะเก็ดไม่มีแผลแต่ทรงผมยังอยู่เหมือนเดิม ขอโทษนะครับเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่าเนี่ยคือ Terminator หรือว่ายังไง ไอ้หนุ่มคนนี้มันรอดมาจากซากรถได้โดยโดนพอลลี่ยิงที่
Pull the trigger without thinking.
อืมถ้าถ้าผมมาเห็นผมผมคิดว่าน่าจะน่าจะคอแต่มาเห็นอีกทีแขนหักแล้วก็หน้าบวมๆนิดหน่อย โอเค
Jesus.
Drop your weapon.
You first. We don't have time for this.
Sorry, pal. Guess we're doing this the hard way.
Okay then.
Get over here! I got him pinned down!
ตำรวจภาษาอะไรวะยิงแค่นี้ก็ไม่โดน อ๋อลืมไปพระเอกยิงไม่โดนนอกจากพระเอกด้วยกันเอง หมายถึงเพื่อนพระเอกครับ
Okay.
Okay, okay.
อันนี้ไม่มีอะไรครับแค่รู้สึกว่าทอมมี่แม่งควงปืนเท่ชิบหายเลย
You blast him down!
ถ้าเราสังเกตดีๆในรถบรรทุกนั้นมันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยแล้วแกหยิบปืนทอมมี่กันแล้วก็ระเบิดขวดมาจากไหนคือแล้วอยู่ๆก็มีกล่องสปอนมาทับแซมเฉยๆแบบไร้สาเหตุแล้วก็หายไปเลย
Sam, you okay?
We're in trouble, Tom.
Marry me.
โรแมนติกมากครับขอแต่งงานท่ามกลางเลือดเต็มตัวเลย
Don?
Nah, we're just trying to talk to that cat.
คุณจำตัวละครที่ชื่อว่าดีโน่กับลูได้ไหมครับที่โผล่มาในฉากแรกที่ไล่กระทืบทอมมี่พวกเขาปรากฏตัวอีกครั้งในฉากงานศพครับและหลังจากนั้นเขาก็ไม่ปรากฏตัวที่ไหนเลย
With all the dough you're raking in, you're gonna be able to pay for a new one.
Watch out!
Oh, shit! God damn it! Pull it together, Polly!
พอลลี่มึงยืนอยู่ตรงนั้นมึงไม่คิดจะโดนสักนัดเลยเหรอวะ
What the fuck? You goddamn dirty grifter! You better dang
คาร์โลมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ใส่เสื้อในกางเกงงั้นเหรอ
Was gonna go clean the bathrooms.
สังเกตดูดีๆนะครับบนเรือจากไอน้ำที่ทอมมี่แฝงตัวเข้าไปนั้นเป็นเรือที่ไม่ได้แล่นอยู่นะครับมันอยู่กับที่แต่มีเอฟเฟกต์น้ำกระเพื่อมแค่นั้นเอง
Oh, he's gone! Go get him, Tommy! Come on! Let's get back to the car. We gotta catch up before that idiot gets himself killed!
หมวกทอมมี่อาจจะทำมาจากเหล็กหรืออะไรก็ตามแล้วก็เอากาวตาช้างติดไว้กับหัวบิดมอเตอร์ไซค์ขนาดนั้นยังนิ่งอยู่บนหัวเสมือนเป็นผมที่เซ็ตแล้วอย่างนั้นอะ
He's gonna kill me.
ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่ากระสุนหมดหรือว่าปืนมันแจมเองแบบดื้อๆซึ่งถ้าเป็นกระสุนหมดปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งจะต้องค้างอยู่ในรูปแบบที่เห็นนะครับ แต่ถ้าปืนมันขัดลำกล้องไปดื้อๆเซอร์จิโอ โมเรโลจะต้องเป็นคนที่ดวงดีแบบโคตรพ่อโคตรแม่สุดๆเลยนะครับซึ่งในเกมมันก็ดวงดีอยู่แล้วนะแต่ไม่เป็นไรทอมมี่จัดการได้
Bastard. Wait. No! You're treading into enemy territory without a map.
ในเกมรถไฟขึ้นไม่ได้นะครับขึ้นได้เฉพาะใน cutscene
Doing this? Yes.
Mister Salieri sends his regards.
อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นครับพระเอกจะถูกฆ่าไม่ได้ถ้าไม่ใช่พระเอกด้วยกันเอง ผมหมายถึงเพื่อนพระเอกอะนะ และนั่นคือทั้งหมดที่เราปลุกความเป็นชาวท่าแซะสวมบท เอฟ บี ไอ หาจุดที่ไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ใน Mafia Definitive Edition ครับสำหรับในวิดีโอนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยแล้วครับเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ